สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนนักคิดมั่งคั่งทุกท่าน เคยฝันอยากเป็นเจ้าของหุ้นบริษัทเทคโนโลยี ระดับโลก อย่าง Apple Microsoft NVIDIA หรือ Amazon ไหมคะ หรือบางทีอาจจะรู้สึกว่าอยากเข้าถึงโลกของหุ้นเทค แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนหุ้นรายตัวก็เยอะ เลือกไม่ถูกกลัวความเสี่ยงใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ Wealth Thinker มีทางเลือกที่น่าสนใจมาก มากมาฝากค่ะ เป็นเหมือนกุญแจที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ได้ง่ายกว่าที่คิด สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนโปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลย ตอนเปิดกรุหุ้นเทคระดับโลก FTEC จาก Fidelity ทางเลือกใหม่ที่คอเทคต้องเหลียวมอง เอาล่ะค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกองทุนรวมดัชนีที่ชื่อว่า FTEC อ่านว่า FTEC หรือชื่อเต็มๆคือ Fidelity เอ็ม เอส ซี ไอ Information Technology Index อี ที เอฟ ฟังดูชื่อยาวๆ ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังแบบย่อยง่ายๆเลย ว่ามันคืออะไร ทำไมถึงน่าสนใจ และเป็นอีกทางเลือกที่นักลงทุนสายเทคโนโลยีไม่ควรพลาด ลองนึกภาพตามนะคะว่า ตอนนี้โลกเราหมุนเร็วแค่ไหน อะไรอะไรก็ต้องเป็นดิจิทัลไปหมด ตั้งแต่ตื่นนอน มาเช็คมือถือ ทำงานกับคอมพิวเตอร์ สั่งอาหารออนไลน์ หรือแม้แต่ดูซีรีส์ยามค่ำคืนทุกอย่าง ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้แหละค่ะ ที่เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนโลกของเรา ทำไมหุ้นเทคถึงเป็นขวัญใจนักลงทุนอยู่เสมอ ก็เพราะว่าเทคโนโลยีมันไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ ทุกวันมีนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ทำให้เกิดสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ชีวิตเราได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนแทบทุกอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแชทบอท การประมวลผลข้อมูลมหาศาล หรือแม้แต่การสร้างสรรค์ผลลัพธ์ศิลปะ ตอนนี้เราคงได้ยินคำว่า เอ ไอ กันทุกวันเลยใช่ไหมคะ บริษัทอย่าง NVIDIA ที่ผลิตชิปประมวลผลสำหรับการเรียนรู้ของ เอ ไอ ก็กลายเป็นดาวเด่นของวงการนี้ไปแล้ว เพราะอะไรนะเหรอคะ ก็เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยต้องการพลังประมวลผลมหาศาล และ NVIDIA ก็คือผู้เล่นคนสำคัญในตลาดนี้เลยค่ะ Cloud Computing Cloud Computing การเก็บข้อมูลและประมวลผลนะบนอินเทอร์เน็ต ที่ทำให้ธุรกิจต่างๆทำงานได้อย่างยืดหยุ่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองคิดดูว่าเราใช้บริการอะไรบ้างที่อยู่บนคลาวด์ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive Microsoft สาม ร้อยหกสิบห้า หรือแม้แต่ Netflix ก็รันอยู่บนคลาวด์ทั้งนั้นเลยค่ะ บริษัทอย่าง Microsoft ก็เป็นผู้นำด้าน Cloud Services ที่เราเห็นกันอยู่แล้ว ความปลอดภัยทางไซเบอร์ Cyber Security ยิ่งโลกดิจิทัลก้าวหน้าเท่าไหร่ ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยก็ยิ่งสูงขึ้น บริษัทที่เชี่ยวชาญด้านนี้จึงมีความสำคัญอย่างมาก และมีความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ นะคะ โลกเทคโนโลยียังมีอะไรให้ค้นหาและเติบโตได้อีกเยอะเลยค่ะ แล้ว FTEC คืออะไร ทำไมถึงน่าสนใจ FTEC ย่อมาจาก Fidelity เอ็ม เอส ซี ไอ Information Technology Index อี ที เอฟ ค่ะ พูดง่ายๆ มันก็คือ ตะกร้าหุ้นเทคที่ Fidelity บริษัทจัดการกองทุนระดับโลกเขาจัดมาให้เราแล้ว โดยตะกร้านี้จะเน้นลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ และขนาดกลางในสหรัฐอเมริกา โดยอ้างอิงกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ยู เอส ไอ เอ็ม ไอ Information Technology Index ค่ะ แล้ว Fidelity คือใคร Fidelity เป็นหนึ่งในบริษัทจัดการลงทุนที่ใหญ่ที่สุด และมีชื่อเสียงมายาวนานในโลกเลยค่ะ มีประสบการณ์และทีมงานผู้เชี่ยวชาญมากมาย ที่คอยดูแลและบริหารจัดการกองทุนต่างๆ ให้กับนักลงทุนทั่วโลก การที่เราลงทุนผ่าน Fidelity ก็เหมือนกับการที่เรามีมืออาชีพ มาช่วยดูแลการลงทุนของเรานั่นเองค่ะ ทำให้เรามั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลย ทำไม FTEC ถึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเรา หนึ่ง เข้าถึงหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ได้ง่ายๆ เหมือนทางลัดสู่โลก แห่งโอกาส ไม่ต้องมานั่งเลือกหุ้นรายตัวให้ปวดหัวค่ะ FTEC จะกระจายการลงทุนไปในบริษัทเทคชั้นนำหลายร้อยแห่งเลยค่ะ ตัวอย่างบริษัทที่เราจะได้รับประโยชน์จากการเติบโตของเขา ก็อย่างเช่น Apple Microsoft NVIDIA Visa Mastercard Broadcom Adobe และ Salesforce ดอท คอม ซึ่งเป็นบริษัทที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนโลกดิจิทัล และนวัตกรรมต่างๆ ค่ะ แทนที่เราจะไปนั่งวิเคราะห์เองว่า ตัวไหนดี ตัวไหนร่วงกองทุนนี้ก็จัดการให้เราเรียบร้อยแล้ว เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญเลือกของดีที่สุดมาให้เราในตะกร้าเดียว สองกระจายความเสี่ยง diversification อัตโนมัติ การลงทุนใน FTEC เหมือนการซื้อหุ้นของบริษัทเทคหลายหลายแห่ง พร้อมกันในครั้งเดียวค่ะ แทนที่จะเอาเงินไปลงกับหุ้นตัวเดียว ถ้าหุ้นตัวนั้นแย่ก็เจ็บหนัก แต่ FTEC จะช่วยกระจายความเสี่ยงให้เราได้ เพราะถ้าหุ้นตัวหนึ่งราคาตก ลงหุ้นตัวอื่น ๆ ในตะกร้า ก็อาจจะช่วยพยุงไว้ได้ค่ะ ทำให้ความผันผวนของพอร์ต เราไม่รุนแรงจนเกินไป สาม ค่าใช้จ่ายที่ถูก ประหยัดกว่าที่คิด FTEC เป็นกองทุนรวมดัชนี Index อี ที เอฟ ซึ่งปกติแล้วจะมีค่าธรรมเนียมการจัดการที่ต่ำกว่ากองทุนที่ผู้จัดการกองทุนเป็นคนเลือกหุ้นเอง Actively Managed Fund ค่ะ อย่าง FTEC เนี่ย มีค่าใช้จ่าย Expense Ratio เพียงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งถือว่าต่ำมาก ๆ เลยค่ะ ทำให้เงินลงทุนของเราถูกหักไปเป็นค่าธรรมเนียมน้อยลง และมีโอกาสสร้างผลลัพธ์ได้เต็มที่มากขึ้น สี่. ความโปร่งใส เนื่องจากเป็นกองทุนที่อ้างอิงดัชนี เราจึงรู้ได้เลยว่า FTEC ลงทุนในบริษัทอะไรบ้าง เพราะมันจะต้องสะท้อนไปตามสัดส่วนของดัชนีนั้นๆ ทำให้เราสามารถตรวจสอบได้ง่าย และเข้าใจว่าเรากำลังลงทุนในอะไรอยู่ค่ะ ตัวอย่างง่ายๆที่เห็นภาพ ลองนึกถึงเมนู รวมมิตร ในร้านอาหารบุฟเฟ่ที่เราชอบไปกินนะคะ แทนที่เราจะต้องไปสั่งกุ้งตัวเดียว ปลาหมึกตัวเดียว ซึ่งอาจจะแพงและไม่หลากหลาย แต่เมนูรวมมิตรจะจัดมาให้เราทั้ง กุ้ง ปลาหมึกหอยสารพัดอย่างในจานเดียวนั่นแหละค่ะ FTEC ก็คล้ายๆกัน คือรวมหุ้นเด็ดมาให้เราแล้วในตะกร้าเดียว หรือจะเปรียบกับเวลาเราไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แทนที่จะเดินหาผักแต่ละชนิด เราก็หยิบถุงผักสลัดรวมมิตรมาเลย ได้ผักหลายชนิดในถุงเดียว กินง่ายสะดวก และคุ้มค่ากว่าเยอะเลยค่ะ ข้อควรพิจารณา แม้ FTEC จะดูน่าสนใจ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะ เพราะถึงแม้จะกระจายความเสี่ยงในกลุ่มหุ้นเทคแล้ว แต่กลุ่มเทคโนโลยีเองก็ยังมีความผันผวนได้ตามภาวะ เศรษฐกิจ และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาครับ ดังนั้นการทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ สรุปนะคะ FTEC เป็นเหมือนโอกาสดีๆ ที่จะช่วยให้เพื่อน เพื่อนนักลงทุนเข้าถึง และเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของโลกเทคโนโลยีได้อย่างง่ายดาย ด้วยการลงทุนในบริษัทชั้นนำมากมาย ภายใต้การดูแลของ Fidelity ที่น่าเชื่อถือ แถมยังช่วยกระจายความเสี่ยง และมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำอีกด้วยค่ะ ถ้าใครเป็นคอเทคตัวจริง หรืออยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี แบบง่ายๆ FTEC อาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และกดติดตาม subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ